ช่วงนี้สนับสนุนโดย Redmoss
กลับมาอีก
ประจำเดือนกลับมาอีกแสดงว่าพี่ก็กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิม
ค่ะกลับมาอีก
นี่เป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนน่าจะ
ลอง
นำไปลอง
ว้าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Ping ค่ะรับรองนะคะว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ Lady Ping นะคะคุณต้องได้รับสาระสุขภาพความสวยความงามไปแบบเต็มๆเลยค่ะแบบไม่มียั้งเลยนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองแต่หลายคนนะคะก็หมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดสุดท้ายก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพสุดท้ายความสวยความงามก็ยังเสียเงินไม่จบไม่สิ้นสักทีแต่วันนี้นะคะคุณจะได้รับทั้งความสวยความงามทั้งสุขภาพที่ดีแบบครบครันครบเครื่องที่สำคัญโอ้โหเรื่องเงินเนี่ยแบบจิ๊บจิ๊บเลยละค่ะแต่วันนี้นะคะป้องมีผู้ร่วมดำเนินรายการด้วยหนึ่งท่านค่ะเธอผู้นี้นะคะเป็นสาวสวยแห่งสตาร์ซันชายเลยก็ว่าได้นะคะไปพบกับเธอดีกว่าต้อนรับนะคะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วนะคะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชายค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้องสวัสดีค่ะ
เจอความสวยสะดุดพูดผิดเลย <laughs> ทำไมคะเคล็ดลับของเรานี่คือยังไงคะพี่เจี๊ยบคะ
ก็สินค้าทุกตัวของเรานะน้องป้องมีคุณภาพทุกตัวซึ่งกว่าจะออกมาจำหน่ายเนี่ยต้องผ่านพี่ก่อน
ค่ะ นี
พี่ต้อง
่
test ก่อน
ค่ะ
test แล้วออกมาอย่างนี้
ค่ะ
ผิวพรรณสดใส
อ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิม
มีคนใช่มีคนทักเยอะมากใช่ค่ะ
นี่ไง
อายุ40กว่าแล้วก็ยังใสอยู
โอ้โห
่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เคล็ดลับ
ค่ะ
วันนี้เรามีผู้นำสองท่าน
ค่ะ
ซึ่งเดินทางมาจากโคราช
นี่
อ่า
เห็นเขาบอกเขาจะมาตอกย้ำไอ้คำที่ว่าอ่อนกว่าวัยเนี่ย
ใช่ ใช่ เพราะเมื่อก่อนนะน้องป้อง
ค่ะ
พี่เนี่ย ตั้งแต่สมัยขายปุ๋ยซันฮีโร่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็จะเห็นพี่ละอองเนี่ยนะ
ค่ะ
เห็นอยู่ประจำเลยว่าหน้าตาผิวพรรณเมื่อก่อนจะดำจะคล้ำและหยาบกร้าน
อืม อืม
แต่ตอนนี้แกสวยขึ้นอ่ะผิวแกดี
นี่ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกันเลยเออ
พบกับเขาได้ค่ะต้อนรับเลยแล้วกันนะคะแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะพี่อองนะคะหรือว่าพี่ยนยดานั่นเองค่ะแล้วก็พี่สุเอสนะคะบุตรศรีภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะโฉมหน้าพี่อ่อง
ใช ใช่
เห็นบอกว่าพี่อองเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าหมดประจำเดือนแล้ว
ใช่เป็นวัย
ไว้
ไว้
ทอง
ทอง
ทองไว้ทองค่ะ
เออ
ตอนหมดประจำเดือนแรกๆเนี่ยร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะพี่อองคะ
ตอนหมดแรกๆนะคะ
ค่ะ
ก็มีอาการแบบ
เหมือนคนจะเป็นไข้แต่ก็ไม่ใช่นะ
ค่ะ อืม
มันร้อนร้อนวูบวาบวูบวาบไปทั้งตัวแล้วก็อารมณ์เนี่ยหงุดหงิด
ค่ะ
ใครพูดนิดๆหน่อยๆนี่ก็คือจะ
หงุดหงิดแล้ว
หงุดหงิด
ไม่เข้าหู
อืม
ค่ะไม่เข้าหูไม่
อ่ะ
อืม
เข้าหูไม่ชอบใจ
ค่ะ
ใช่
ไม่ชอบใจแฟนพูดนี่ก็ไม่ชอบใจละ
อืม
เดินหนีอย่าง
ขี้
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
น้อยใจด้วยไหมพี่
ขี้
อืม
เป็นนะเออเป็นนะ
น้อยใจ ขี้น้อยใจแล้วก็
วัยหมดประจำเดือน
คือโกรธง่ายอะค่ะโกรธง่ายหงุดหงิดพูดนิดๆหน่อยๆใช้อะไรไม่ได้นี่ก็
ค่ะ
เออ
หงุดหงิดละ
อืม
ใช่
หงุดหงิดค่ะ
แล้วผิวพรรณล่ะคะพี่
ผิวแห้งนะคะ
อืม
ผิวแห้งแล้วปกติพี่ก็เป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วค่ะ
เมื่อ
เป็น
อืม
ก่อนนะคล้ำดำ
คนผิวแห้ง ค่ะใช่ใช่
อืม
ก้าน
อ
หน้าเรานี่ก็เหี่ยวแล้วพอหน้าหนาวเนี่ย
ืม ค่ะ
คนอื่นเขายังไม่แตกหรอก
ค่ะ
แต่เราเนี่ยแตกก่อนปากเนี่ยริมฝีปากเนี่ย
เราไปก่อนเพื่อนเขาละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับจริงๆแล้วเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วหมดประจำเดือนอีกเจอหน้า
ใช่ ใช่
โอ้โห
หนาวเข้าไปอีกโอ้
หนัก
ใช่
โหมัน
เข้าไปใหญ่เลย
หนักใช่
เคาะซ้ำกำซัดอะไรนักหนา
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้หน้าเลยแตกเลย
แตกผิวเนี่ยแตกเป็นขุยเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ นี่แหละก็คือข้อเสียของเราตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้ พอมาเจอเรดมอสเนาะเจอเรดมอสอะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็มาอ่านดูรายละเอียด ก็เลยเอามาทานดู
ค่ะ
ทานก็ไม่ใช่ว่าทานคนเดียวนะรู้ว่าทานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะ
ก็
พี่อองทานยังไงอะคะ
อืม
พี่ทานวันละสองเม็ด
สองเม็ด
2 เม็ดอ่
ค่ะ 2 เม็ดตอนเช้า
อืมค่ะ
า
2 เม็ดตอนเช้าเพราะว่าเราต้องออกแดดทุกวันเนาะออกแดดทุกวัน
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พี่ก็เลยทานแบบ2 เม็ดเลยตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
ก็แฟนก็ทานทีนี้หลังจากที่พี่ทานไปนะทานไป3 วัน มันก็คือสังเกตตัวเองอะ
ยังไงบ้างคะ
สังเกตตัวเองก็คือเริ่มที่ตาก่อน
ค่ะ
ตาของเรามันก็จะมีแบบน้ำตา
อืม
ค่ะ
ไหลออกมาเหมือนกับมันขับอะไรออกมาจากตาเราอะนะ
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็จะเช็ดเช็ดอยู่ประมาณ2-3
อืม
วัน
ค่ะ
แล้วจากนั้นมามันก็คือ มันดีขึ้นอะ
คือใสขึ้น
ดี ใสขึ้นแล้วก็ตัวหนังสือตัวเล็กๆที่อยู่กับขวดยาเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะอ่านได้แล้ว
คือปกติมองไม่เห็นหรอก
มองเห็นแต่ว่าเราอ่านไม่ได้ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนมันเป็นแถวยาวไปหมดอะ
อืม มันมัวมัว อืม
ค่ะ
สรุปว่าสายตาเราดีขึ้น
ใช่สายตาดีขึ้นสายตาดีขึ้นแล้วก็ขับรถกลางคืนเนี่ยสว่างแล้วไม่
ค่ะ อื
สบายเลย
ง่วงไม่
ม
ค่ะ
ง่วงนะ
ค่ะ
จ้ะ
บอกว่าไม่ง่วงแล้วก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ไม่เหนื่อย
แล้วท่านสามี
อืม
ได้ทานแล้วประทับใจยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ครับในสินค้าของบริษัททั้งทุกตัวเนี่ย ก่อนเราจะนำไปแนะนำให้กับ ผู้อื่นได้ทานเนี่ยเราต้องทดลองก่อนทุกสินค้าใช่ไหม
ใช่ ไม่งั้นเราจะพูดไม่ได้
แต่งั้นเราจะแนะนำของผู้ที่จะ
อืม
ทานต่อไปนั้นไม่ถูกต้อง
ไม่ได้อ่า
ค่ะ
เพราะว่าพอประทานตัวของ
ใช่
Red Moss ค่ะ
มอสเลส นะครับ เรดมอสเนี่ยรู้สึกว่ามันได้ หลายอย่างนะครับได้ทั้ง
ค่ะ
ในส่วนของร่างกายก็ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่เหนื่อยแล้วก็
อืม
มีร่างกายสดชื่นขึ้นก่อนนอนนะครับตอนนอนตอนเช้าเนี่ยเราก็มีอาการสดชื่นแล้วก็ได้สายตาคืนมาอย่าง
ค่ะ อื
ที่ทุกคนพูดกัน
ม
ค่ะ
นะครับนี่รู้สึกว่าเป็นสินค้าที่
อืมค่ะ
น่าที่จะทดลองกับคนที่มี วัยที่สูงขึ้นนะครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ ทน ต่อความแก่ได้จริงๆนะครับที่ไป
ค่ะ
อืม
พบเพื่อนพบอะไรหลายๆที่เขาบอกว่า ไม่แก่นะครับไม่แก่
อืมเหมือนทานแล้ว
เพื่อนทัก
นี่เป็น
สตาร์ฟอายุไว้เลย
เพื่อนทักเลยว่า
สะกดอายุตัวเองไว้
เออ
นี่เป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนน่าจะ
ลอง
นำไปลอง
ทดลองเนี่ยพี่ออม
ลอง
อืม
บอกว่าอย่างคุณสามีทานเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างปัญหาเรื่องกลิ่น
อ่า
อืม
ก็ช่วยได้เลย
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็คือพูดถึงเมื่อก่อนก่อนเมื่อก่อนแกก็คือคนทำงานหนักอ่ะ
ค่ะ อ่า
เหงื่อก็จะออกนะ
กลิ่นเหงื่อกลิ่น
กลิ่นเหงื่อกลิ่นคายกลิ่นอะไรกลิ่น
ค่ะ
อืม
ตัวพูดง่ายๆว่าคนผู้ชายทำงานหนักกลิ่นตัวก็จะออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้กลิ่นตัว
ค่ะ
ทีนี้ พอเขาทานตัวนี้ไปปุ๊บเราก็สังเกตละ
ค่ะ
เริ่มสังเกตคือเรานอนด้วยกันเราก็จะรู้ว่ากลิ่นเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 กลิ่นตรงนี้ก็จะหายไปแล้วทีนี้กลิ่นปาก
อ๋อ ค่ะ
เวลาเขาปวดฟันเขาบอกว่าเขาปวดฟันปวดอะไร
อืม
คือเหงือกมันอักเสบเหงือกบวม
อืม อืม
มันก็จะมีกลิ่นใช่ไหม
อืม
ค่ะค่ะ
คะในฟันของเราก็จะมีกลิ่นปากที่เคยมีมันก็
หายไป
หายไปอันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่ง
เพราะว่าเลสมอสเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ
อืม
ค่ะ
ของร่างกายได้
อันนี้เห็นบอกว่าเพราะว่ามีส่วนผสมของตัว
ค่ะ
น้ำมัน9ชนิดหนึ่งใน
ใช่ซึ่ง
ค่ะ
นั้น
เป็นสูตรลับของตัวเลสมอส
นี่
เลย
ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่า
อย่างเหมือนพี่ละอองเนี่ย
ค่ะ
ที่มีปัญหาร้อนวูบวาบก็คือ
อืม
ใช่
เหมือนจะย่างเข้าสู่วัยทองหรือวัย
ใบทอง
ค่ะ
หมดประจำเดือน
ค่ะ
เพื่อนเขาหนาวเราร้อนเพื่อนเขาร้อนเราหนาวอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะใช่
อืม
แต่มันจะมีน้ำมันอยู่ตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
flaxseed
อ๋
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่เสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนให้สำหรับผู้หญิงเรา
อ อ๋อ
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของวัยหมดประจำเดือนได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเรื่องกลิ่นล่ะคะพี่เจี๊ยบคะ
อย่างเหมือนพี่เขาที่มีกลิ่นปากก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของเหงือกอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
มันอาจจะเกิดทำให้มีกลิ่นปากได้
ค่ะตัวนี้ก็ลดการอักเสบแล้วเห็นบอกว่ามีน้ำมัน
ใช่ ใช่
ใบโหระพาญี่ปุ่น
พอ ใช่ตัวเนี้ย
นี่ก็ช่วยลดได้
ทำให้ลมหายใจเราสดชื่นขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วผิวพรรณตอนนี้พี่ละอองเนี่ยเป็นยังไง
จ้ะ
ผิว
บ้างคะ
ผิวใสขึ้นนะคะผิวใส่ขึ้นแล้วก็กระชับขึ้น
นี ค่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ร้อนวูบวาบแล้ว
แล้ว ไม่ร้อนละทีนี้
<laughs>
เหมือนก็มันไปปรับฮอร์โมนในร่างกายเราเนาะแล้วก็ประจำเดือนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้
แสดงว่า
หลังจากที่หยุดไปปีหนึ่ง
วัยหมดประจำเดือนแล้ว
อืม
กลับมาอีก
ประจำเดือนกลับมาอีกแสดง
อ่า
ค่ะกลับมาอีก
ว่าพี่ก็กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมนะ
อ๋
ใช่ใช่ค่ะ
เออเป็นอย่าง
อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
นั้นนะ
ค่ะ
ผิวนะคะ
ค่ะ
ของผู้ชายเนาะเขา
อ่
ค่ะ
จะเป็นแบบผิวหยาบก้านแล้วก็
า หยับ
อ่า
แข็งอะนะ
ก้านค่ะ
แห้งค่ะ
แต่ทีนี้เราสัมผัสตัวเขานะเราจับ
เป็นยังไงคะ
นิ่ม
อ่
อ่า
นิ่มนิ่มนิ่มขึ้นจริงๆค่ะนิ่มขึ้นจริงๆเรา
า
หน้า
ค่ะ
สัมผัสได้เลยใสขึ้นแล้วก็
ใสขึ้น อืม
ผิวพรรณของเขาขาวใสขึ้นแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็จะนิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูถามนิดนึง
นี่คือ
ค่ะ
ไอ้เรื่องตรงนั้นปึงปังไหมพี่
เออ
มีหลายคนบอกว่าทานเลดมอสแล้วมันมีความรู้สึก
<laughs> โอ้ หนุ่มๆหลายคนพูดนะ
เออปึงปัง
ก็บอกว่า
ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ย
สุขภาพหลายๆอย่างมันก็คืนกลับคืนมาครับขึ้นมา
เคารพธงชาติไหม
เออ เหมือนย้อนกลับไปสู่วัยหนุ่มอีกครั้งหรือ
ใช่
ใช
เปล่า
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับครั่บก็ย้อนกลับคืนมาครับ
อ่า
อืมหือนี่ไงพี่เจี๊ยบพูดขนาดนี้แล้วหนุ่มๆบอกว่าโอ้โหอยากจะทานแล้วเหลือเกินหรือสาวๆที่แบบว่าเป็นวัยทองอยากทานแล้วเหลือเกินเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากคะ
อ่า คือตอนนี้เรดมอสเราเนี่ยกล่องหนึ่ง850 บาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นก็คือซื้อ4กล่องในราคา 3,400 บาทนะคะ
อืม
เราแถมให้อีก1กล่อง
โอ้โห ในราคาเท่ากับว่า5กล่องในราคา 3,400 บาทโอ้โห
3,400 บาท ประหยัดแล้วก็คุ้มมากๆใช่
คือเป็นของดีราคาประหยัดจริงๆเพราะเหมือนกับว่าเป็นอาหารเสริมที่เป็นช่วยได้ครอบจักรวาลจริงๆอ่ะ
ใช่ ช่วงนี้เพราะว่าตัวเลสมอสตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม
เป็นราชันแห่งการต่อต้านอนุมูลอิสระเลย
โอ้โห
ก็คือว่ามีสารแอสตาเซนทีนอยู่ด้วย
นี่ไงเป็นสุดยอดจริงๆ
ฉะนั้นถึงบางคนผู้หญิงบางคนบอกว่าทำไมมันกินแล้วเด็กขึ้นเด็กขึ้น เอ้ยเด็กลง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 
เด็กลงเด็กลง
หน้าใสขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันย้อนวัยได้
นี่ไง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะย้อนวัยนะคะถ้าอยากจะสดใสกว่าเดิมก็ต้อง Red Moss เท่านั้นนะคะเอาละวันนี้นะคะโอ้โหได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะทั้งพี่อองแล้วก็พี่สุเอสด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะเราทั้ง4คนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ